สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่มณฑาก็มาทำคลิปรีวิวชุดให้ดูนะคะ ชุดทั้งหลายทั้งหมดนี้นะคะ ลูกค้าเป็นคนรีวิวมาให้นะคะ เป็นลูกค้าประจำของทางร้านเลยค่ะ ทุกชุดเป็นงานของทางร้านทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าน่ารักมากใจดีค่ะ ซื้อสินค้าแล้วนะคะ ก็ทำการรีวิวส่งมาให้ทางร้านด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แต่ละชุดแต่ละชุดสวยงามทุกชุดเลยนะคะ เป็นชุดที่ทางร้านตัดเย็บเองค่ะ เป็นลินินทั้งหมดเลยนะคะ คอลเลกชันเดียว คุณลูกค้าชอบใส่แขนกุดมากๆค่ะ แต่ละตัวส่วนใหญ่ท่านก็จะสั่งแขนกุดทั้งนั้นนะคะ ใส่แล้วน่ารัก เนี่ยตัวนี้ก็สวยเห็นไหมคะ คอกลมๆ แขนกุดๆ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะใส่คอกลม คอเต่า แขนกุด เสื้อยาว เสื้อสั้นกับกางเกง หรือจะเป็นเดรสยาวๆ แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นข้างในนะคะ แต่ละชุดแต่ละชุดสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ชุดนี้ลูกค้าก็รับไปทั้งชุดนะคะ คือเสื้อลายกางเกงลาย แต่ว่าลูกค้าก็ไปอะแดปนะคะ สามารถไปใส่กับกางเกงพื้นได้ ก็สวยงามค่ะ ชุดนี้ก็สวยค่ะ ครั้งแรกตอนเรียกทุลูกค้าเข้ามาลูกค้าบอกอุ๊ยไม่สวย ก็คุณมณฑาก็เลยบอกลองดูค่ะ พอลองส่องกระจกนี่แหละบอกชอบมาก นี่ถ่ายมาให้ดูแล้วบอกว่าชอบมากๆเลยนะคะ สำหรับชุดนี้ลูกค้าชอบมากๆ คือเวลาถ่ายรูปแล้วสวยค่ะ อันนี้นะคะสำหรับตัวนี้ อ่า อันนี้เป็นคอ คอเต่า คอเต่าเนาะ ถ้ามองไม่ค่อยเห็นนะ สวยทุกชุดนะคะ แล้วส่วนใหญ่สังเกตไหมว่าท่านจะใส่ลูกค้าจะใส่แต่แขนกุด มันใส่ได้หลายๆสีนะคะ เนี่ยอย่างเสื้อตัวเนี้ยใส่กับด้ำก็ได้ ใส่กับสีในพื้นของตัวก็ได้สวยงาม อันนี้เป็นเสื้อลูกไม้ เสื้อลูกไม้นี่เป็นลูกค้ามาตัดเมื่อก่อนที่มณฑาจะทำลินินเป็นจริงเป็นจังมากขนาดนี้นะคะ เมื่อก่อนก็จะเป็นคนทำเสื้อลูกไม้แบบนี้มาก่อนนะ ลูกไม้แขนกุดใส่แล้วก็ดูไม่แก่นะคะ ใส่กับผ้าถุงผ้าไทยได้ค่ะ ถ้าหากใครสนใจชุดแบบนี้ก็ทักทายพี่มณฑามาได้นะคะ เดี๋ยวพี่มณฑาจะใส่ช่องทางการติดต่อไว้ท้ายคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่มณฑาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ